ดู texture นะครับ
เนี่ย
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อันเนี้ย
นุ่มมากครับผม
โอ้ย
น้ำจิ้มอันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะ
นี่ละลายในปาก
ปกติยังไม่เคยกินอ่ะ
ไม่ค่อยได้กินนั่นแหละอันนี้อร่อยนะ
นี่ไงพริก
ปกติเราอยู่ดอยแม่สลองเรากินแต่เนื้อหมานะ
ใช่ เฮ้ยอย่างนี้กินไม่ได้ครับ
<laughs>
นุ่มมาก
มันนุ่มอ่ะ
พี่ป้าอันนี้ไม่หรือเปล่า
เราต้องมาอีก
โอ้ยใช่อร่อยดีว่ะ
ต้องอย่างนี้นะ
อ๋ออันนี้หมดแล้วอ่ะลูก
ครับผมนี่นะครับจิ้มแล้ว
หนึ่งไม้นะหนึ่งไม้
หนึ่งไม้
จับอันนี้เลย
หนึ่งไม้หนึ่งคำ ก่อนนี้ครับ
ร้อนชิบหายสัส
<laughs> ไอสัตว์
ฟองไปถ่ายรูปให้มัน
เอาละครับ นี่ไม้แรกกำลังจะมานะครับ
อันนี้ไม้แรกนะโอ้โหอันนี้เป็นเนื้อแพะนะครับผม
อันนี้นะ
ดู texture นะครับ
เนี่ย
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อันเนี้ย
นุ่มมากครับผม
โอ้ย
น้ำจิ้มอันนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะ
นี่คือ
เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มหม่าล่า
我打不讲下路啊。
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยนะครับถ้าแถวบ้านผมก็จะเหมือนไอ้พริกมาม่า
อืม
คล้ายๆพริกมาม่าครับ
อร่อยมาก อันนี้ไม้แรกของผมนะ
เออมิงนั่นแหละ
ครับผมยังไม่ได้กินเลยนะครับนี่ครับให้ดูครับอันนี้มันย่างโดย
คล้ายๆเรานั่นแหละ
อืม
อัตโนมัตินะครับเนี่ยมันจะย่างออกมานะครับ
อร่อยนุ่มมาก
อืม
นี่ครับฟินนะครับแต่ละคน ร้านไม่ใหญ่มากนะครับ
อร่อยมากนะครับ
อันนี้เสื้อหน้าตาลเป็นเจ้าภาพครับ
เนื้อแกะไม่ใช่เหรอ ใครซื้อน้ำตาล
打กู当为装我这。
อืม
<laughs> เจ้าภาพจนเจริญครับขอบคุณมื้อนี้ครับเจ้าภาพ
เดี๋ยวให้เพื่อนกินครับอันนี้คำแรกครับดูครับ
อ้าว
กินพอติดคอเขา
พี่ลงเอาอันนั้นมาเติมหน่อย
Very good
หมู
ช่างกะ
你要什么的？什么搞的吧？
โคตรหอมอ่ะ
เนื้อเลย
หอมมากเลยอ่ะ
这个是什么样子？
ยัง
พี่ป้างว่าเอาวันนี้ดึงให้น้องหน่อยดิ
เนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
อันไหน
คำแรก
คำแรกนะครับ
เอาถามเมียก่อนถามเมียก่อน
ไม่ต้องมาถ่ายกูกูไม่อยากออกสื่อ
เป็นไงวะ
ครั้งแรกนะครับที่กิน
อร่อยนะเนี่ยพี่ป้าไม่แล้ว
มันละลายอ่ะ ล่ะ
อืม
มันละลายในปาก
ปกติยังไม่เคยกินอ่ะ
ไม่ค่อยได้กินนั่นแหละอันนี้อร่อยนะ
นี่ไงพริก
ปกติเราอยู่ดอยแม่สลองเรากินแต่เนื้อหมานะ
ใช่ เฮ้ยอย่างนี้กินไม่ได้ครับ
<laughs>
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นใช่ไหม
ป้าอันไหนไม่
啊，像你边那个方
เฮ้ยแต่กลิ่นมันก็คล้ายๆนะเว้ย
โอ้ยแต่ว่าอร่อยว่ะ
เขาเอาค้างไว้ข้างบนหรือเปล่าเนี่ยค้างไว้ข้างบน
ล่ะ
说了说了，
เออ
เมื่อสมัย20 ปีก่อนนี่กินหมานะ
เบาๆอย่าเพิ่งเอาลงเนี่ยมันจะไหม้
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ว่าสุด
หอมอ่ะพี่
เอาลงเลยแล้วก็เอา
หอมมากเลย
ไหนสุกก็เอาขึ้นข้างบน
这个泰国单位转。
ต้องไปจองมาซื้อนะ
ไม่คิดว่ามันจะมาอร่อยขนาดนี้นะ
ใช่ไหม
นุ่มมากเลยเนาะ
อืม
你还不自个他过来不？
แม่งมันละลายในปากเลยอะ
งกกินครั้งแรกงกก็ชอบที่จีน แล้วงกก็มาตามหากินที่บ้านเราไม่มีนะ
อย่าจิ้มพริกเยอะนะเดี๋ยวมึงลิ้นชาด้วย
เนื้อแกะ
ไม่ชาอันนี้ไม่ชา
แกะกับแพ้เหมือนกันเปล่าวะ
ไม่เหมือน
น่าจะเอาเกลือมาด้วยนะ เกลือไปพอได้หน่อยนุ่มมาก
นี่ไงเกลือ
นุ่มมาก
要
มันนุ่มอ่ะ
พี่ฟ้าอันนี้ไม่หรือเปล่า
เราต้องมาเอง
โอ้ยแพะอร่อยดีว่ะ
ชุดนี้เผลอๆไม่พอแล้วบอก
เสียฟ้า ขอบคุณสำหรับวันนี้นะพี่ฟ้า
วันนี้พี่สาวผมเลี้ยงนะพี่สาวผมนะคนนี้นะ
เพราะว่าพี่ฟ้าอยากกินเนื้อแกะ
กินเต็มที่กินเต็มที่
ของแถมนะของแถมนะ
啊这，
อันนี้คือยำเต้าหู้นะ แต่ว่ามันจะเป็นเต้าหู้แผ่นนะครับดูครับโอ้ย
还别说了，
จะบอกไปเยอะหรอ
ฮัลโหล
ดูดีเลยทีเดียวครับ
我要这个。
ดูอันนี้พริกล้วนๆเลยนะ
อืมลาลาซงซง
แต่เพื่อนอร่อยดีนะ
ฮัลโหล ลาลาซงซงคือผัดชีได้ตรงใช่หรอ นั่งรถมาเมื่อกี้ตื่นเลย
ต้องใส่พริกเยอะๆนะมันถึงจะอร่อย
พี่ป้า นั่งรถมาเมื่อกี้ตื่นเลย
Yes.
อร่อย
น่าจะมากินกันเลย
ต้องตามด้วยอันนี้ครับ น้ำโออิชิ
โออิชิ น้ำชาน้ำชา
ชิมดูนะครับเต้าหู้แผ่น
ครับผม
อันนี้คือ ซอสพิซซ่านะครับอันนี้คือข้าวแถมนะ
เขาแถมมาเขาแถม
เปรี้ยวมาก
เป็นไงครับ
เปรี้ยวๆหน่อย อันนี้ ไม่ผ่านสำหรับอัว
ไม่ผ่านนะ
สำหรับอัวไม่ผ่าน เปรี้ยวเกินแต่ถ้าเป็นมึงอร่อยอยู่
กูกินข้าวมาแล้วด้วยเนี่ยเน้นเนื้ออย่างเดียว
ตื่นเลยบอกแล้วไง
นี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่
บอกให้มันลด
ไอเต๋า
อะไร
มึงถ่ายกู
ทำไมอ่ะ นี่เอาดิ <laughs> โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย กูนึกว่าจูมา
Chang1994
เสียงดังอยู่ แต่เรียนเตือนครั้งที่หนึ่ง
มาเสียงดัง
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าย่างไม่ทันนะครับผม
สั่งมาอีกชุดหนึ่ง
โอ้โห
เอาเปล่าวะ
ย่างไม่ทันเลยครับ
อันนี้แหละ
ไม่ทันสุกครับหยิบไปหมดเลย
เจ็ดหนึ่ง
สองคนนี้นะตัวกินเลยนะตัวกินเลยนะสองคนนี้นะ
เอาอันนี้อย่างเดียว เอาที่หมักอย่างเดียว
โอ้โหแล้วนี่ก็เป็นผัดหมี่นะโอ้โห ดูครับร้อนๆเลยครับผมอันนี้คือผัดหมี่ดอยนะ
ทำมีบ้านใหม่
ผัดหมี่บ้านใหม่ <laughs> ดูอันนี้ครับ
อืม
อืม
โอ้โหอันนี้เป็นผัดหมี่นะ
ผัดหมี่บ้านใหม่นะครับ
ต้องใส่นี่ครับผงมาล่าหน่อย
ใช่ครับ แต่ผมเนี้ยอร่อยนะ
อันนี้แหละสไตล์ไม่เคย
อันนี้เป็นต้นตำรับเนาะ อันนี้คือผงต้นตำรับจีนแต่ปกติมันจะเผ็ดกว่านี้นะ
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
อันนี้เขาน่าจะไป
ผ่านไหม
อร่อยมาก
ลดลงมา
ใช่ไม่งั้นแดกไม่ได้
อร่อยมาก
ไม่งั้นอยากไม่ได้มันจะฉุนแล้วก็เผ็ดกว่านี้
เนื้อแกะเนี่ยอร่อยดี
เอาอ่ะคืออัน ไม่เอาไปวางตรงล็อกมัน
กินกับเนื้อแกะ
กินกับเนื้อแก่วะโอ้โหมันเยิ้ม
แล้วก็กุหลาบก็ต้อง
ดีแล้วอย่างเงี้ย
นี่มันต้องอย่างนี้นะ
ของอันนี้หมดแล้วอ่ะลุง
ครับผมนี่นะครับจิ้มแล้ว
หนึ่งไม้นะหนึ่งไม้
หนึ่งไม้
จับอันนี้เลย
หนึ่งไม้หนึ่งคำ เป็นไงครับ ทำตาแบบไม่เคยกินมาก่อนนี่ครับ
ร้อนชิบหายสัส
<laughs> ไอสัตว์
ไฟไหม้จะไฟ
โอเคครับผ่านครับ
โอ้โหนี่นะครับเล่นไอ้นี่มังกรไฟนะครับสมัยเด็กๆใส่เทียน
然后
อันนี้ใส่หมู
一样做饭，这个猪，
อืม
不是他有了你
ต้องค่อยๆย่าง
嗯，
ไม่ค่อยๆย่างก็ไม่ทันพวกมึงแดกอีก
อืม
แค่พี่ฟังคนเดียวก็เหมาไปเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
บ้า
ต้องกินของเปรี้ยวอ่ะ
เพิ่งกินไปสามไม้เอง
ต้องกินของเปรี้ยวแล้ว
อากาศเขาต้องกินแบบไม่สุกอ่ะกินแบบสเต็กอ่ะ
ใช่ใช่เขาเรียกเมนเดียนแล
อืม medium rare
พี่ไฟอย่าเพิ่งเอาลงนะ
นี่นะครับ
เมเลี่ยงเลนะเมเลี่ยงเล
อันนี้อร่อยอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวดู
แล้วก็วันหลังมึงอยากกิน
那个小子买的时候了。
ว่ามึงอยากกินข้าวหมิงก็
อืม
นี่ถ่ายวิดีโอด้วย
มึงมาสั่งตรงนี้เลยนะ
ลงที่ลงเลยนี่ โอ้โหมืออาชีพนะ
อยากรู้ว่าไอ้เต๋าไปไหนก็ไปกดติดตามไว้นะ
<laughs> ไปกับมันทุกที่แหละ
เดี๋ยวเก็บของเรือ
ไม่นะไอ้เต๋า
อืม
โอเคครับ
โอเคครับ